ยน ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้ชื่อใหม่ แก่เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี อ่านว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี นางผู้เป็นที่พึ่งอันงดงาม เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติแห่งกุลสตรี ขอจงมีความสุขสวัสดิ์เจริญเทิน พระที่นั่งอัมพรสถาน 17 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 ขอชี้แจงนะคะ จากประกาศนั้น ชื่อของเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เปลี่ยนจากตัวสะกดจากตอปตักเป็นถอถุง 16 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศ พระบรมราชโองการ ประกาศขอให้ชื่อใหม่ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีนั้น วันนี้เราจึงนำความหมายของชื่อเก่าและชื่อใหม่มาให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังกันค่ะ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เดิมทีชื่อนิรมน ครั้งต่อมาได้รับพระมหากรุณาธิคุณ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งยังดำรงพระอิสริยยศ ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า สยามกุฎราชกุมาร พระราชทานชื่อ สินีนาฏ ซึ่งสะกดด้วยตอประตัก ซึ่งมีความหมายอันแปลว่า หญิงงาม ผู้ที่มีผิวพรรณขาวงามผุดผ่อง โดยนำมาจากพระนามทรงกรมของพระวิมาดาเธอ พระองค์เจ้าสายสวลีภิรมย์ กรมพระสุทธาสินีนาฏ ปิยมหาราช ปดิวรัตดา ซึ่งทรงเป็นพระอัคคชายาเธอ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 แห่งพระบรมวงศ์ราชจักรีวงศ์ และเมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ที่ผ่านมา มีพระบรมราชโองการ ประกาศให้ชื่อใหม่ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เป็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี เปลี่ยนจากคำว่านาฏที่เป็นตอประตัก ให้เป็นตัวถอถุงสะกด แปลว่า สาวผู้มีผิวขาวงาม นางผู้เป็นที่พึ่งอันงดงาม เพียบพร้อมด้วยคุณสมบัติแห่งกุลสตรี อย่างไรก็ตาม หลังจากมีข่าวจากราชสำนักดังกล่าว ส่งผลให้ประชาชนและพสกนิกรชาวไทย รู้สึกตื่นเต้นและปลาบปลื้ม และดีใจ ต่างก็หวังว่าจะได้เห็นเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ได้ออกสื่ออีก